สวัสดีครับผมช่างไมโครครับ ผมสั้นๆ แบบนี้จะตัดทรงไหนดีครับมาว่าถึงโจทย์ที่ลูกค้าให้มาครับลูกค้าอยากได้ทรง
เดี๋ยวเรา ลูก
drop cut ครับ แล้วก็ด้านหลังไม่ชอบไถ เพราะไถแล้วดูคอตันๆลูกค้าให้ด้านหลังมันมีปอยๆคล้ายๆรากไทรแต่ไม่ใช่รากไทรเข้าใจปะช่างทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้ครับผมจัดไป
อยากบอก ทำ ทำ
เริ่มต้นด้วยการแบ่งผมครับช่างไมโครใช้ปัตเตอร์เลียน trimmer นะฮะนะครับตัว
ของเบบี้ลิส
snap นะครับเก่าๆๆลูบลูบลูบสร้างโครงสร้างผมด้านบนก่อนนะครับหลังจากนั้นใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับโลโปสีดำฟันเวทตัวนี้นะฮะไถเบอร์สามขึ้นไปรับกับกรอบทรงที่เราสร้างไว้ตอนแรกครับแต่อย่าลืมว่าด้านหลังลูกค้าอยากได้ไปปล่อยเหมือนรากไทรนะฮะเราต้องหลบไว้ก่อนไถออกจนหมดหลังจากนั้นค่อยมาใช้กรรไกรเล็มๆครับเล็มออกเบาๆก็จะได้ปอยคล้ายๆรากไทรแต่ไม่ใช่รากไทรนั่นเองหลังจากนั้นก็มากันขอบด้วยปัตเตอร์เลียนครับรุ่น
รุ่น ด้วย อย่าไป มันครับ
Snap นะฮะ
ของ
Babyliss Pro เช่นเคยใครสนใจทักมาหาช่างไมโครหรือสั่งได้ที่เสรีชัยบิวตี้ครับกันจอนให้แหลมสวยงามดู clean ครับผมใบหูก็กันให้โค้งๆเหมือนสะพานพระรามแปดนั่นเองเห็นไหมท้ายทอยเหมือนจะมีรากไทรแต่ไม่ใช่นะครับหลังจากนั้นก็เริ่มตัดผมด้านบนครับตัดเป็นรูปของวงกลมครับเสร็จแล้วเรียบร้อยครับเสร็จแล้วเรียบร้อยก็สร้าง
หลัง เห็นไหมเห็น
texture ครับด้วยกรรไกรฟันปลาครับเทคนิคนี้ก็จะทำให้ผมที่เรียบๆนะฮะมันดูมี texture ดูมีอะไรนั่นเองทำการเซตผมครับทรงผม
ต่อไปก็ทำ
drop cut ด้านหน้าก็จะตั้งๆหน่อยกรอบหน้าผากก็จะลงๆนิดนึงไม่ได้ตั้งทั้งหมดด้านหน้านะเซตเสร็จแล้วเรียบร้อยครับลูกค้าขอขอนิดนึงบากคิ้วให้หน่อยอยากจะดูดื้อๆลูกค้าบอกจัดไปครับ
เดี๋ยวบริเวณ บอก
กันคิ้วเสร็จอยากได้ดื้อๆดื้อจนแม่ต้องถือไม้เรียวเลยล่ะต่อไปช่างไมโครก็จะกันขอบนะกันขอบที่ไหนล่ะบากคิ้วครับบากคิ้วก็เอาหวีวางเป็นแนวให้ลูกค้าดูก่อนนะฮะค่อยกันเสร็จแล้วเรียบร้อยครับทรง
ลูกค้าบอก ครับ ครับ
drop cut ที่มีรากไทรนิดๆหรือเปล่านะฮะด้านหลังเป็นไงครับชอบไหมทรงนี้คอมเมนต์กันมาดูหน่อยครับใครที่ต้องการตัดทรงนี้กับช่างไมโครนะฮะ
สำหรับ
at suwan mali ภาษาอังกฤษหรือว่าคลิกลิงก์ได้ที่ bio เลยครับคิวเข้ามาได้เลยร้านเรามีช่างถึงห้าคนไม่คอยบริการนะครับขอบคุณนะครับขาศุภาลัยย้ายมาที่ฟูดดี้บางนาแล้วนะฮะด้านหลังดิเคเทลอนทางเข้า
จอง ตอนนี้สา
รามสองนั่นเองนะครับ